สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทตอนนี้ บ่ายโมง สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีกำลังจะบ่ายโมง นะครับตอนนี้อยู่ที่ เอ่อกำลังจะเข้าขอนแก่นพี่น้องครับ กำลังเข้าตัวเมืองขอนแก่น กับอีกยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับถึงขอนแก่น นะครับมาจากมหาสารคามพี่น้องครับ เออ วันนี้มีงานอยู่ที่บึง สีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นหอศิลป์ นะครับ งานฟรีพี่น้องครับผู้ใดอยาก อ่ามา สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานบ้านเฮากันมาเมืองน้ำกันพี่น้องครับ เออ วันนั้นก็เมื่อวานนี้ก็ไปเมืองพี่น้องครับอีสานนครศิลป์คนหลายแห่ง เมื่อแลงเป็น อ่าหน้าที่ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับวันนี้สิบหกนาฬิกา นะครับหัวหน้าบอยสิริชัย ร่วมด้วยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับเพิ่นกั อ่าจะได้เดินขบวน แห่นะครับลอยกระทงแห่กระทง สิบหกนาฬิกามื้อนี้ ทำการแสดงสิบแปดนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนตรงนะครับบ่มีเลทพี่น้องครับ เนาะหลังจากนี้กะเดินทางต่อไปที่วัดนิคมพัฒนาราม เอ่อ อ่าอำเภอ ชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโล นะครับ เนาะ เดินทางจากขอนแก่นเที่ยงคืน ไปฮอดพุ่นก็สิประมาณตีสี่ล่ะพี่น้อง เออถ้าแล่นเร็วๆก็ตีสามกว่าๆ ถ้าแล่นแบบใจเย็นคือผมก็ตีสี่ นะครับ เออวัด อิหยังก็คือ วัดนิคมพัฒนาราม เออเว้าชื่อถูกเว้าชื่อผิดพี่น้องครับ เนาะมื้อนี้ก็ เอ่อมีคิวงานการแสดงอยู่ ริมบึง สีฐาน อำเภอเมืองขอนแก่น นะครับงานใหญ่พี่น้องงานใหญ่ งานใหญ่งานสร้าง นะครับ ชมฟรีนะครับ เนาะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เด้อเป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อย บอยสิริชัยพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นทั้ง อ่าหัวหน้าบอยแล้วก็ซ้อแอนอรดีนะครับ เนาะ เอฟ ซี แฟนคลับ ทั้งใหม่และเก่านะครับที่เขามาติดตามในช่อง YouTube สาวเบียร์นางเอกเกินบาทฝากพี่น้องเมืองแยงด้วยครับเด้อครับ ลูกเต่า วันนี้เราก็มาอัปเดตคลิปคืนนี้กัน กลับจากคุณตอนที่ห้าทุ่มนะครับมานอนเที่ยงคืน กะตื่นวัง สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็มาอัปเดตคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับช่วงเที่ยงๆบ่ายๆอาบน้ำแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเสื้อสีดำจากร้านสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ เสื้อดำเนาะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเอาให้นะครับ
อยากให้เขามีเสือสีดำใส่เพราะว่าเขาบ่ค่อยมีเวลาไปซื้อ
แม่นอยากให้มีเสื้อสีดำใส่ ตอนนี้ก็ฝนลงกระปิดกระปอยนะครับ ลง
มันลง
กระปิดกระปอย ธรรมดาล่ะมันเป็นฝนช่วงท้ายฤดูกาลของฤดูฝน แต่ว่าจะเป็นต้นฤดูหนาวเนาะพี่น้องบัดนี้เดินทางไปเรื่อยๆครับ อัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้รู้จักเออได้เบิ่งนำกันเพราะว่าผู้ผู้ท่าก็ท่าเดะเนาะผู้ใดท่าก็เบิ่งคลิปเก่าๆไปก่อนแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาเพื่อ
ได้เบิ่ง <laughs> หนากัน
เป็นกำลังใจให้ลูกเต้าคือเก่านะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปถ่ายบรรยากาศหน้างาน ถ่ายบรรยากาศต่างๆ จนกว่าสิค่ำจนกว่าสิเมื่อแล้วงานเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับ แต่ว่าก็เอาเป็นเอาเป็นบรรยากาศดีกว่าเนาะเดี๋ยวถ่ายเป็นบรรยากาศ
กำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่ขอนแก่นนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนเราก็นอนอยู่บ้านเช่าเนาะแล้วเราก็มาต่อที่ขอนแก่น วันนี้ทำคลิป beauty blogger คลิปแรกทุกคนไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะทุกคนรอติดตามให้หน่อยนะคะ แต่ว่าหนูก็เลยว่าจะมาพากเอาเหรอผมก็เขียนสื่อเจ้าของเองนะคะเลยมันต้องมีการตัดต่อก็เลยลงช้านิดนึงนะคะ
แม่น
ก็จะมุ่งหน้าไปงาน
มันบ่ได้เป็นคลิปเรียวคือจั่งอั่นที่ผมถ่ายตอนนี้
แมนมันเป็นเป็นคลิปคลิปในฝันที่เราอยากจะทำเราก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองดูนะคะคนกับสิห้ำๆจักหน่อยคือเหนียวจักจั่นเนี่ยล่ะค่ะ
มื้อนี้เป็นของใจเกินร้อยมื้ออื่นปฐมออเดอร์โชว์
อ่ะ
ปฐมออเดอร์โชว์เด้เนาะออเดอร์โชว์
จากบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าประถม <laughs> แต่ว่า
ปฐมวงสองนั่นแหละ
แม่นบ่เออนั่นล่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็เชิญชวนพี่น้องนะคะมาเบิ่งมาให้กำลังใจนะคะทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ พี่น้องนะคะ
แม่น น้ำใจเกินร้อย
เสียโอ้ยรวมๆแล้ววันก็ขอบคุณอันคุณแม่ร้านสีน้ำเงินเด้อค่ะแม่เอนะคะ ที่ให้เสื้อหมู่เฮามาสองคนละเพิ่นให้แต่ว่าแม่น่ะให้เสื้อสูทหนูเนาะปกติหนูก็เป็นคนมักใส่สูทอยู่แล้วจังซี้นะมีช่วงหลังๆนี่ล่ะบ่ค่อยได้ใส่
ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับ อันนี้คุณพ่อเล่าให้เสื้อสีดำ
แม่น
ประมาณนี้แหละพี่น้องไซส์ M เสื้อเนื้อผ้าดี เป็นผ้าเนื้อลื่นๆลมๆคือจั่งผ้าลม
เออใส่เพราะว่า
ใส่สบาย
เราบ่ค่อยพอเรามีมางานมันก็บ่ค่อยมีเวลาแวะซื้อเสื้อเนาะ
แม่น
ส่วนหลายก็ถ้าซื้อก็มีแต่เซเว่นเท่านั้นแหล้ว <laughs> มันจะง่ายนะคะวันนี้ก็เลยนี่เราได้มีโอกาสใส่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อซื้อไว้นานแล้วนะทุกคนเพิ่งมีเวลากลับมาเอานี่แหละก็เลยเพิ่งมาได้มีเวลามาใส่ก็จะแปลกๆไม่ค่อยได้ใส่เสื้อแขนยาวอาจจะเป็นสีแปลกๆจักหน่อยนะคะ
มื้อนี้ท้องฟ้าเป็นสีครึ้มครึ้ม
เปียก อาบน้ำแล้วก็มาเลยนะคะ ผมเปียกจักหน่อย นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศเดินทางไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวยังไงเราเจอกัน เจอกันหน้างานผู้ใดที่สิมาเบิ่งหมอลำนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนยางเลาะมาหันทัวอยู่เด้ คือจังเมื่อคืนฝนมันจะลิ่นจักหน่อยก็เลยกลับพากันกลับ แล้วก็บวกกับอยากนอนนำนะคะ ก็เลยพากันกลับเลยนะคะบ่ได้
เออ
บ่ได้เบิ่งด้นเนาะ
แม่น
เบิ่งแต่ตลกแล้วก็ถ่ายรูปกับพี่น็อตนภาแล้วก็กับแม่เป่าพากันกลับเลยนะคะ
แม่น แม่เป่ารัศมี
แม่เป่ารัศมีแล้วก็พี่น็อตนภาฟ้าหงโยน
แล้วก็นั่นล่ะ พักผ่อนเลยบัด กลับมานอนหลับบ่รู้เรื่องเลยผม
ก็มานอนหลับนอนหลับค้างนอนหลับแน่พี่น้อง รับเลิกรับฝันดีโพด
โอ้ ฝนตกแล้วบัดนี้ แม่ง จังบักสังบอก
ช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบฝนตกเนาะ จะสิว่าจั่งใด มันเป็นช่วงฝนที่มันแบบปลายฝนแล้วนะคะ มันจะซางแล้วก็คือต่อไปก็ก็จะเป็นแบบว่าหน้า เขาเอิ้นหน้าหยังวะนะ
หน้าหนาว
หน้าหนาว <laughs> หน้าหนาวค่ะ โอ้ยหนูกัด เริ่มเริ่มสับสนแล้วล่ะ โอเคค่ะนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เดี๋ยวจังได้เอาไว้พ้อกันหน้างานนะคะ ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บาย